ตอนนี้หลาย ๆ องค์กรเนี่ย กำลังกลัวเรื่องอะไรรู้ไหม กลัวเรื่อง Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ กำลังเข้ามา จะมีการปลดพนักงานกันเยอะแยะ ก็เป็นไปได้นะฮะว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะมีคนถูกปลดออกจากงาน แต่ผมว่าเป็นความคิดที่ผิดฮะ หลายบริษัทกำลัง ไม่อยากปลดฮะเขาก็พยายามจะให้ re-skill up skill แต่คำว่า re-skill up skill สำหรับผมแล้วมันเป็นคำเชิงลบอ่ะ คล้ายๆกับโอ้โหฉันแย่มากเลยเหรอ ฉันทำงานให้บริษัทมาตั้งหลายปี ฉันอยู่ฝ่ายบัญชี ฉันอยู่ฝ่ายอะไรก็ไม่รู้ อยู่มาวันหนึ่งก็จะบอกว่าจะมี เอ ไอ มาแทนฉันละ ปัญญาประดิษฐ์จะมาแทนฉันละ จะมา up skill re skill ฉัน ลองลองเปลี่ยนคำศัพท์ใหม่ดีกว่าผมผมใช้คำว่า add skill add อะที่แปลว่าบวกอะหรือ add more skill ก็ได้ อย่าสูญเสียความมั่นใจสิครับ ตอนนี้ผมเข้าไปช่วย สองสามองค์กรใหญ่ๆของประเทศไทยเนี่ยนะครับ การที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงองค์กรใหญ่ๆขนาดนี้ต้องเริ่มต้นที่ฝ่ายบัญชีและการเงินนะไม่น่าเชื่อ คนเรียนบัญชีและการเงินนะครับ พ่อผมก็จบบัญชีนะ ไม่ใช่คนโง่ฮะเขารู้ทุกเรื่องในองค์กร เขา audit เขารู้หมดนะ คนกลุ่มนี้ ถ้ายัง fixed mindset หมายถึงว่าหัวยังโบราณโบราณอยู่ก็พังทั้งบริษัทเหมือนกัน อะไรๆก็พูดจาภาษาไฟแนนซ์นะนะ ภาษาที่มนุษย์เขาฟังกันไม่รู้เรื่องอ่ะ มีไอ้พวกจบการเงินบัญชีมันคุยกันรู้เรื่อง ผมว่าพวกคุณน่ะ แย่มากนะ ทำไมคุณไม่หัดเรียนรู้คลังคำศัพท์ของคนแผนกอื่นนะ ดังนั้นถ้าคุณไปปรับตัวคุณเองนะ แล้วมั่นใจในตัวคุณเองนะ ออกมาเนี่ยกลายเป็นที่ปรึกษากลายเป็นคนที่ออกไปช่วยแผนกอื่น คุณไม่ถูกไล่ออกหรอกครับ คุณมีคุณค่ามากมายฮะ แล้วคุณมีคุณค่ามากๆเลยในองค์กร ทำไมคุณไม่ออกไปวัดคุณค่า คุณค่านะฮะ มีสองแบบ วัดเป็นเงินกับวัดเป็นเงินไม่ได้ ไปเรียนรู้ซะ ไปเพิ่มทักษะใหม่ๆ ไปเปิดหูเปิดตาตัวเองออก โลกใบนี้ทั้งใบไม่ได้นำหน้าด้วยเงินนะฮะ สมัยใหม่เนี่ยสังคมไปก่อนธุรกิจค่อยตามมา ไม่เอาแล้ว มนุษย์ยุคเก่าๆเนี่ย เด็กรุ่นใหม่เขาเห็นแล้วว่าผู้ใหญ่ไม่ปรับตัวเลย หน้าเงิน business นำโซเชียลนี่ก็หลอกลวงกันแบบจัดฉากนะทำเสียสาจัดฉากเนี่ย เด็กเขาไม่โง่ฮะก็ตรวจข้อมูลอยู่ทุกวัน ก็ฝากไว้นะครับ มั่นใจนะครับ ถ้าคุณกลัวว่าจะถูกปลดถูกอะไรนะครับ เพิ่มทักษะใหม่ๆนะเพิ่มทักษะใหม่ๆ มั่นใจครับ ผมว่ามั่นใจ ผมภูมิใจในตัวพวกคุณ เราไปได้ครับ ผู้ใหญ่อย่างพวกเราเอาตัวรอดได้แน่นอนครับ
Turn on the light before you blame anything in this world.